shots at the enemy I'm gonna make it to the top, leave a legacy If I got something to say, you better let me speak Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything I pop off with the new rock Electronic, blow the sonic proof up I'm too honest when I take a few shots They're too toxic, need to take a new song And you cannot save me Cause I don't need saving It's everything I've been chasing all here for the taking. Don't want to test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as <laughs> guess i don't slack don't lose when you're lesson yet when i get to choose what i do i'm like a wet i'm not sharp as many but got hard i'm ready to change scars to envy, to win large and plenty i like to play fast never change back calling calling i don't pay back รถเาะมุกโผล่มาจากภูเขาแล้วครับเขาบอกว่าบางวันก็สามสิบสี่สิบคันเนี่ยการจราจรติดขัดขับข้างอยู่หน้างานนะครับตามมาด้วยรถพิกอัพแต่ลงไปดูถึงด้านล่างเลยนะรถพิกอัพ ข้างหลังนะครับตอนนี้ก็กำลังมาเรื่อยๆครับวิ่งเร็วไม่ได้ครับทางมันขูกค่ะรถเราก็คือคันขาวๆที่นำหน้ากระบะนะครับ FRR 210 m a t o r q แมเจ้าแห่งบอดิน เมื่อกี้ผมนั่งไปเที่ยวแรกนะลงไปตักก็บุ้งกีรถแบคโฮนะบุ้งกีใหญ่เลยตักบุ้งกีหนึ่งก็ประมาณดินคิวหนึ่งตักเข้าไปห้าตักครึ่งครับเขาบอกว่าน้ำหนักรวมรถแล้วเกิน15ตันถ้าขึ้นตาช่างก็ไม่ได้แน่นอนนะฮะนี่ครับคันนี้ครับกำลังมาเนี่ย ปูนๆกันเลยนะครับไปแบบเรียบเรียบช,าชา้าๆนิ่งๆไปเลยนะเฟอร์าสองร้อยสิบแมกทอกระบะด้พนัดคอกลัวหนึ่งเส้นนะครับบรรยากาศข้างบนนี้ก็ลมเย็นๆชิวๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้วเต็มกล่องพูนขึ้นมาเป็นหลังเต่าเลยนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ดูคันขวามือครับคลาสสิกมากรุ่นเจ้าคุณปู่นะฮะ